ยินดีต้อนรับกลับสู่ MotorMind ที่นี่คือพื้นที่ของผู้ที่มีหัวใจรักยานยนต์ สถานที่ที่ความหลงใหลในเครื่องยนต์ การออกแบบ และสมรรถนะมาพบกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุด วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปกับหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ในตอนนี้รถที่เป็นเสาหลักด้านความทนทานและความน่าเชื่อถือทั่วโลกใช่แล้วครับ นั่นก็คือ Toyota Hilux และครั้งนี้เราจะพาคุณ มาทำความรู้จักกับ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด ที่สัญญาว่าจะก้าวข้ามทุกขีดจำกัดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่จะเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยรัก รายละเอียดพลังและความตื่นเต้นอย่างแท้จริง เมื่อคุณนึกถึง Toyota Hilux สิ่งแรกที่เข้ามาในหัวก็คือความแข็งแกร่งระดับตำนานตั้งแต่ยุคแรก เริ่ม Hilux ได้สร้างชื่อเสียงว่าเป็นรถที่แทบจะทำลายไม่ได้รถที่สามารถผ่านภูมิประเทศที่โหดร้ายสภาพอากาศที่ท้าทาย และยังคงยืนหยัดอย่างแข็งแรงได้เสมอตลอดหลายปีที่ผ่านมาโตโยต้าได้ปรับปรุงพัฒนาเพิ่มความทันสมัย และสร้างสมดุลระหว่างการเป็นรถบรรทุกที่พร้อมลุยงานหนัก และการเป็นรถที่ขับสบายสำหรับผู้โดยสาร และใน Hilux Travo สองพันยี่สิบหก นี้โตโยต้าไม่ได้แค่ปรับปรุงเล็กน้อย แต่ยกระดับใหม่ ทั้งระบบ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือคำประกาศชัดเจน ถึงพัฒนาการของวงการรถกระบะจากรถที่เคยใช้ขนของอย่างเดียววันนี้กลายเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวการผจญภัย และแม้แต่การใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราโตโยต้าเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี และ Travo ก็คือหลักฐานชัดเจน ที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงนี้ ตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกมันก็สร้าง กระแสฮือฮาในวงการยานยนต์หลายคน พูดตรงกันว่ามันดูดุดันล้ำสมัย แต่ก็ยังคงความเป็น Hilux ไว้อย่างชัดเจน ดีไซน์ภายนอกคือสิ่งที่ดึงดูดสายตาที่สุด กระจังหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นหนักแน่นขึ้น พร้อมตกแต่งด้วยโครเมียมหรือสีดำด้านขึ้นอยู่กับรุ่นไฟหน้าเรียวคมใช้เทคโนโลยี แอล อี ดี Matrix รุ่นใหม่ ที่ไม่เพียงให้ทัศนวิสัยที่ดีกว่าเดิมแต่ยังทำให้ Hilux Travo ดูโฉบเฉี่ยว และทันสมัยกันชนถูกออกแบบอย่างมีชั้นเชิงมา พร้อมเส้นสายที่ช่วยด้านอากาศพลศาสตร์ ช่องรับลมและแผ่นกัน กระแทกใต้ท้องรถย้ำเตือนว่ามันยังคงเป็นรถที่พร้อมลุยเส้นทางสมบุกสมบัน ด้านข้างของตัวรถโชว์เส้นสายตัวถังที่คมชัดซุ้มล้อบึกบึน รองรับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด ถึง ยี่สิบ นิ้วโตโยต้าตั้งใจให้ Travo สองพันยี่สิบหก ดูทรงพลังมากขึ้นตัวถังดูกว้าง และมั่นคงยิ่งกว่าเดิมเส้นขอบประตูและการใช้วัสดุตกแต่งเช่นโครเมียมหรือสีดำด้านช่วยสร้างเอกลักษณ์ให้แต่ละรุ่น รุ่นท็อปยังมีบันไดข้างไฟฟ้าที่เลื่อนเก็บได้เพิ่มทั้งความสะดวกและความหรูหรา ส่วนท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ แบบแนวนอน ช่วยให้ดูมีมิติและกว้างขึ้นฝาท้ายมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงกว่าเดิมเปิดปิดได้อย่างนุ่มนวลและมีฟังก์ชันขั้นบันไดที่กันชนหลังเพื่อขึ้น ลงกระบะได้ง่ายขึ้นโลโก้ Travo ติดอยู่เด่นชัดแยกความต่างจาก Hilux รุ่นมาตรฐาน เข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่กระบะธรรมดาโตโยต้ายกระดับภายในไปในสไตล์ เอส ยู วี หรูวัสดุที่ใช้ทันสมัย นั่งสบาย และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีรุ่นท็อปจะได้เบาะหนังการเย็บตะเข็บแบบพรีเมียมไฟตกแต่งรอบห้องโดยสาร และเบาะระบายอากาศแผงหน้าปัดโดดเด่น ด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่สูงสุด สิบสี่ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์ หลังพวงมาลัยเป็นจอดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการนำทางโหมดออฟโรดและสถานะของรถในแบบเรียลไทม์รุ่นสูงสุด ยังมีระบบ Head Up Display ช่วยให้ผู้ขับโฟกัสกับถนนได้ ยินดีต้อนรับกลับสู่MotorMindที่นี่คือพื้นที่ของผู้ที่มีหัวใจรักยานยนต์ สถานที่ที่ความหลงใหลในเครื่องยนต์ การออกแบบ และสมรรถนะมาพบกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุด วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปกับหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ในตอนนี้รถที่เป็นเสาหลักด้านความทนทานและความน่าเชื่อถือทั่วโลกใช่แล้วครับ นั่นก็คือ Toyota Hilux และครั้งนี้เราจะพาคุณ มาทำความรู้จักกับ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด ที่สัญญาว่าจะก้าวข้ามทุกขีดจำกัดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่จะเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยรัก รายละเอียดพลังและความตื่นเต้นอย่างแท้จริง เมื่อคุณนึกถึง Toyota Hilux สิ่งแรกที่เข้ามาในหัวก็คือความแข็งแกร่งระดับตำนานตั้งแต่ยุคแรก เริ่ม Hilux ได้สร้างชื่อเสียงว่าเป็นรถที่แทบจะทำลายไม่ได้รถที่สามารถผ่านภูมิประเทศที่โหดร้ายสภาพอากาศที่ท้าทาย และยังคงยืนหยัดอย่างแข็งแรงได้เสมอตลอดหลายปีที่ผ่านมาโตโยต้าได้ปรับปรุงพัฒนาเพิ่มความทันสมัย และสร้างสมดุลระหว่างการเป็นรถบรรทุกที่พร้อมลุยงานหนัก และการเป็นรถที่ขับสบายสำหรับผู้โดยสาร และใน Hilux Travo สองพันยี่สิบหก นี้โตโยต้าไม่ได้แค่ปรับปรุงเล็กน้อย แต่ยกระดับใหม่ ทั้งระบบ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือคำประกาศชัดเจน ถึงพัฒนาการของวงการรถกระบะจากรถที่เคยใช้ขนของอย่างเดียววันนี้กลายเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวการผจญภัย และแม้แต่การใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราโตโยต้าเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี และ Travo ก็คือหลักฐานชัดเจน ที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงนี้ ตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกมันก็สร้าง กระแสฮือฮาในวงการยานยนต์หลายคน พูดตรงกันว่ามันดูดุดันล้ำสมัย แต่ก็ยังคงความเป็น Hilux ไว้อย่างชัดเจน ดีไซน์ภายนอกคือสิ่งที่ดึงดูดสายตาที่สุด กระจังหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นหนักแน่นขึ้น พร้อมตกแต่งด้วยโครเมียมหรือสีดำด้านขึ้นอยู่กับรุ่นไฟหน้าเรียวคมใช้เทคโนโลยี แอล อี ดี Matrix รุ่นใหม่ ที่ไม่เพียง ให้ทัศนวิสัยที่ดีกว่าเดิมแต่ยังทำให้ Hilux Travo ดูโฉบเฉี่ยว และทันสมัยกันชนถูกออกแบบอย่างมีชั้นเชิงมา พร้อมเส้นสายที่ช่วยด้านอากาศพลศาสตร์ ช่องรับลมและแผ่นกัน กระแทกใต้ท้องรถย้ำเตือนว่ามันยังคงเป็นรถที่พร้อมลุยเส้นทางสมบุกสมบัน ด้านข้างของตัวรถโชว์เส้นสายตัวถังที่คมชัดซุ้มล้อบึกบึน รองรับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด ถึง ยี่สิบ นิ้วโตโยต้าตั้งใจให้ Travo สองพันยี่สิบหก ดูทรงพลังมากขึ้นตัวถังดูกว้าง และมั่นคงยิ่งกว่าเดิมเส้นขอบประตูและการใช้วัสดุตกแต่งเช่นโครเมียม หรือสีดำด้านช่วยสร้างเอกลักษณ์ให้แต่ละรุ่น รุ่นท็อปยังมีบันไดข้างไฟฟ้าที่เลื่อนเก็บได้เพิ่มทั้งความสะดวกและความหรูหรา ส่วนท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ แบบแนวนอน ช่วยให้ดูมีมิติและกว้างขึ้น ฝาท้ายมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงกว่าเดิมเปิดปิดได้อย่างนุ่มนวล และมีฟังก์ชันขั้นบันไดที่กันชนหลังเพื่อขึ้น ลงกระบะได้ง่ายขึ้นโลโก้ Travo ติดอยู่เด่นชัดแยกความต่างจาก Hilux รุ่นมาตรฐาน เข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่กระบะธรรมดาโตโยต้ายกระดับภายในไปในสไตล์ เอส ยู วี หรูวัสดุที่ใช้ทันสมัย นั่งสบาย และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีรุ่นท็อป จะได้เบาะหนังการเย็บตะเข็บแบบพรีเมียมไฟตกแต่งรอบห้องโดยสาร และเบาะระบายอากาศแผงหน้าปัดโดดเด่น ด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่สูงสุด สิบสี่ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์ หลังพวงมาลัยเป็นจอดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการนำทางโหมดออฟโรดและสถานะของรถในแบบเรียลไทม์รุ่นสูงสุด ยังมีระบบ Head Up Display ช่วยให้ผู้ขับโฟกัสกับถนนได้